เดินดีๆลูกป้าเป็นเด็กเลี้ยงมาค่ะมากกับขาเหียนคนจูงกับขาเหียน kau kan tadi Pra pap Akta pap So ana bitrad lalu Hmm tak ada Come Panya met อักตาอินตอพอบอกสิดัอินดูพูดพูดชัดกอตัวด้ออาละก่อนบีเทรดนี่เด้เย่ันเอ็นคลอมนยปุ๊บปั๊บซอเร่าย่หันเอ็นคลอมดาคลอมด Hmm. Bra.